อ่าก็สวัสดีครับผมมาพบกันกันแล้ว <laughs> ครับ <laughs> จี ที เอ San Andreas ครับผม วันนี้เราจะไปตามล่าฆ่า Terminator หรือ คนเหล็กนั่นเอง อย่างแรกเลยเปลี่ยน skin แป๊บนึง เป็นโกคู สายาสองสายาบู อัตรานิยม อันนี้กำลังเป็นอัตรานิยม อ่ะ อันนี้ นี่กัน ส่วนตัวชอบสายาบูนะ สีมันเท่ดี Terminator เราจะไปฆ่านั้นมันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่นี่แถวนี้ โอเค เราก็จะขับรถไปแล้วกัน ยิงเหาะไปก็ได้ แค่อยากจะยืดคลิปให้มันยาวเฉย เดี๋ยวจะโดนคนดูด่าทำไมคลิปสั้นจัง <laughs> skin รถกูก็ลงมาเยอะนี่วะทำไมมันไม่ค่อยมีวะ เอาคันนี้ก็ได้ เอาสีแดงในคันสีน้ำเงิน เจริญละ นี่ครับ โกคูกูขับรถกระบะ กูเหยียบใครตายวะนะโทษทีครับ โอ้ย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  Terminator หรือคนเหล็กนั้น ก็ถ้าใครเคยดูก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้น <laughs> มันเป็นคนเหล็กกันแหละ ที่มันมาจากอนาคต มันส่งมาฆ่าจอห์นคอนเนอร์ในภาคแรก แต่ว่าภาคสองภาคสามมัน ก็มาช่วยพระเอกนะ หนังนานแหละ ถ้าใครเคยดูก็ตามนั้นถ้าใครไม่เคยดูก็ไปหาดูได้ มี ห้าห้าภาคมั้ง ห้าหรือหกภาคกันแหละลองไปหาดู หนุกดีเหมือนกันนะ แต่ว่าภาคสี่ภาคห้านี่ มุ่นกระเตอะ <laughs> ต้องดูตาตัวเองครับผมไม่ spoil โอเค ประตูเปิดให้ข้าเดี๋ยวนี้
Pilots are looking younger these days.
ไม่รู้มึงคุยที่อะไรไม่เข้าใจมึงพูดที่อะไรไม่เข้าใจ ไปละ เทอร์โบไปเลยครับเทอร์โบไปเลย ไนโตร ไนตัสหรือว่านอต ที่อะไรก็ช่างแม่งเถอะ นี่ครับมาแล้ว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  โอ้เป็นยังไงมาแล้วมาแล้วเออมาถึงก็ยิงกูเลยเหรอ ตายยากนะพวกมึงตายยากนะเฮ้ยปิดดาวปิดดาว โอเคมา เสียงดังไปไหมวะดังไปขออภัยนะครับ ลดเสียงแป๊บหนึ่งลดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเคเอาประมาณนี้ โอเคอ๋อ ไม่เลยตายยากจังนะพวกมึง ไอ้พวกเสือเล็บ เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน เอา ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายอีก แม่งฆ่ากูใหญ่เลย ยิงหัวมัน ขีดชีวิตเปอร์เซ็นต์มันอยู่บนหัวนะฮะเขียวนะถ้ามันสีจางๆจะเป็นสีแดงมันก็ เหี้ยแต่แม่งเลยตายยากจังนะมึง ตายยากจังวะ ถ้าต่อยมันจะตายไหมเนี่ย เดี๋ยวนั่งไงก็ว่าแล้ว <laughs> ถ้าต่อยตายทีเดียวมันจะไม่สนุกไง เขาเรียกว่าปืนยิงเอาดีกว่า เราใจดี นี่นี่กันมีนี่กันอ้าวกูได้ปืนนี่แหละ ตายยากใช่ไหมตายยากใช่ไหมเรียงหน้าเข้ามาเลย เรียงหน้าเข้ามา รถเที่ยเนี่ยแม่งเลยมาเสือกอะไรเต็มเลย ตายตายตายคนเหล็ก คนเหล็กใช่ไหม นี่ไงตาย ดับเพลิงดับเพลิงมาทำไม มาซื้อดอกไม้ดอกอะไรละดอกระเบิดไปสิมึง โอเคตายหามาแล้ว โล่ง เนี่ยตายหามาแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผม ก็มันชุบชีวิตใครมานะ มันชุบชีวิตใครเอ่ย เอาเอา อะไรของมึงอะไรของมึง <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม อยากให้ลงมัดอะไรก็คอมเมนต์มา เราจะหามาให้ ฝากกดถูกใจกดติดตามหน่อยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เกะกะกูจังเลยเกะกะกูจังเลยอืม โอ้เย่
ออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ อร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน